คำเตือน ในวิดีโอนี้ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง อาจมีคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยาน เฮ้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดในการเล่น การกระทำที่ไม่สบายใจพวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกการเล่นผิดพลาด เราจะอัปเดตแก้ไขให้ที่ description ใต้คอมเมนต์นะครับ
เฮ้ยโยสวัสดีครับพบกับเกมการ์ดบอยแบนด์อีกแล้วนะครับผมนะฮะมากับคลิป list อีกแล้วนะครับ ก็หายไปอีกพักนึงนะครับเพราะว่าต้องไปนั่งจัด deck ใหม่นะเพราะว่ามันเกิดการแบน list ขึ้นมานะผมก็หลาย deck ที่เป็น meta ก็โดนกันหนักนะผมอย่างที่บอกไป แต่ครั้งนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะผมกับ deck ของนี่เลยครับ Magic World นะครับผมสายนี่ครับ Shadow Shade หรือว่า Sariel Joe นั่นเองครับเป็น Re:B นะเราก็ฝืนเล่นไปเพราะว่าโดน limit เหลือแค่ใบเดียวก็ไม่เป็นไรนะผมมันเล่นได้อยู่นะ ก็สายฝืนนะก็พยายามทำให้มันเป็น deck ที่เล่นได้เหมือนเดิมนะผมก็ปกติก็เล่นได้นะเท่าที่รำมาก็หลายๆรอบก็โอเคเลยนะไม่ได้แย่อะไรก็แทบจะไม่ต่างจากเดิมแค่จะลำบากนิดนึงนะพึ่งดวง ไปดูดีครับว่าสายนี้เป็นยังไงครับแต่หลักก็คือสายนี้น่าจะเป็นสายที่ ยิงเลือดได้นะผมแล้วก็ยืนฟาร์มได้ด้วยนะผมก็ใครที่เคยเล่นShadow Shade เมื่อก่อนก็พอจะเข้าใจดีนะว่ามันฟาร์มยังไง ก็คือการเข้า soul มันแล้วก็เอาการ์ดใน soul ขึ้นมืออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะผมแต่ตอนนี้เพิ่มเติมนะผมมี skill ที่ทำให้ถอด soul นะผมกี่ใบก็ได้ในการ์ดใบนี้นะผมจะยิงเลือดอีกฝ่ายตามการ์ดที่ถูกถอดนะผมก็จะยิงทีละใบโดยการถอดทีละใบก็ได้นะผมแต่ถ้าจะยิงทีเดียวก็ถอดทีเดียวก็ได้นะผมแบบว่าตีไปสั่งพี่ยิง7ก็คือถอด7ใบถ้ายิง3ก็ ATK ได้นะผมก็อย่างนี้ก็ตามได้นะผมแล้วแต่นะผม ดูครับผมจะทำไงบ้างใบแรกของเรานั่นเองก็ใบนี้เลยนะผมนี่ครับไซเรียลโจดู limit เลยแค่ใบเดียวก็ไม่เป็นไรนะผมใส่ไป1ใบก็พอนะผมเพราะว่ามันมีการในการค้นหาของไซเรียลโจหรือว่าตัวที่มีการชื่อโจหรือว่า buddy ของเราก็มีเพิ่มนะครับผม ก็ใส่ไปแค่ใบเดียวก็อยู่ละ skill ของมันก็คือนะผม skill ของมันก็คือ เริ่มต้นใน phase ทั้งสองฝ่ายนะผมสามารถนำ monster หรือเวทมนต์จากช่อง drop รอรวมกันไม่เกิน2ใบนะผมเข้า soul การ์ดนี้หากนำเข้า soul 1ใบหรือมากกว่านะผมได้ heal 1แล้วก็จั่วการ์ด1ใบด้วยนะผมมาฟาร์มได้ด้วยนะผมฟาร์มไม่ว่าจะเป็น turn เราหรือ turn เขานะผม2ใบเข้า soul นะผมปั๊ม soul ต่อไปฮะมี counteract นะผมในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายนะผมสามารถถอด soul การ์ดนี้กี่ใบก็ได้นะผมถ้าทำนะผมยิงเลือดอีกฝ่ายหนึ่งหน่วยตามจำนวนการ์ดที่ถอด soul จาก skill นี้นะผมก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะผมยิ่งถอดเยอะก็ยิ่งยิงเยอะนะหรือจะถอดทีละใบเพื่อยิงทีละหนึ่งก็ได้นะผมเพราะว่ากันอีกฝ่ายลด damage อะไรเงี้ยก็ทำได้นะมี skill move ด้วย attack แล้วก็ soul guard นะผมสำหรับเซเรียโจตัวนี้เก่งขึ้นเยอะนะผมแต่ค่า cost มันก็ยากขึ้นหน่อยนะผมต้องลงทับ monster size 2นะแล้วจ่าย2 gauge นะผมไซส์2หรือสูงกว่านะก็ทำได้นะผม ไม่เดี๋ยวพอละต่อไปครับตัวนี้เลยครับเป็นซาเดียโจร่าง จะว่าเก่าก็ไม่เชิงว่าเก่าก็ใหม่อยู่นะใบนี้ตัวมันก็ค่อนข้างจะใหม่นะจากชุดที่ไม่ได้เก่าอะไรเลยนะชุดเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ชุด SUB 03นะผมก็ชุด 03 ที่ผ่านมาไม่นานเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ได้อยู่นะก็นานอยู่นะ skill ของมันนะครับผมสามารถนำค่า cost นะครับนำการ์ดเวทมนต์จาก drop zone หนึ่งใบเข้า soul การ์ดนี้ได้จาก2 gauge นะครับผม call ง่ายกว่านะครับผมแล้วก็สามารถความสามารถของการ์ดนี้บนสนามจะไม่สามารถถูกยกเลิกจากความสามารถการ์ดคู่แข่งแล้วก็เราจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดด้วยนะครับผมตัวนี้ดีอย่างคือกันความเสียหายจากความสามารถการ์ดนะผมเหมือนอัลตร้าเลยยืนค้ำนะผมเอาไว้ยืนค้ำจะเป็นเซต3เลยนะมี skill ก็คือเมื่อเริ่มต้น attack phase ทั้งสองฝ่ายนะผมนำการ์ดจากช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบเข้า soul การ์ดนี้แล้วก็ยิงฝ่ายหนึ่งหน่วยนะผมต่างกันนะอันนี้ต้องเอาเข้า soul ถึงจะได้ยิงนะผม turn ละครั้งนะเข้าแค่ใบเดียวก็ยิงทีละหนึ่งนะแต่เรามาใส่เป็นฐานนะผมเอามาใส่เป็นฐานของตัวหลักของเรานะตัว DB ไงเอาไปเลยละปิวละใส่เป็นฐานตัวนี้ก็ได้นะผมอย่างเช่นเรา call ตัวนี้ก่อนเนาะเอาการเข้า soul มาจากค่า cost แล้วค่อยเอาตัวนี้วางทับนะก็จะได้ soul เพิ่มนะผมก็แล้วแต่นะแต่มันก็ใช้เปลือง gauge อยู่ดีนะมันจ่าย2 gauge เลยนะแต่ความจริงหลักๆเราใส่ไปเผื่อไว้นะครับผมตัวนี้ใส่ไปเผื่อไว้เพราะมันมี skill ที่ดีกว่าเบนี้นิดนึงนะเพราะว่ามันกัน damage ได้นั่นเองใส่ไปเดียวใบเดียวพอละทางเลือกต่อไปครับเป็นการ์ดที่นำเข้า soul กันบ้างนะผมที่เหลือเมื่อกี้ตัวหลักก็มีแค่นี้นะที่เหลือเป็นการ์ดนำเข้า soul นะผมการ์ดช่วยเล่นเช่นใบนี้แล้วผมนี่ครับจิตรกรเงานะผม ซีรีเอลโอลิวานะผมตัวนี้รีมาในชุดของFD นะผมนะใครที่อยากจะได้นะวันนี้ก็ซื้อจากชุด FD ได้เลยนะครับ FD ของ Magic World นะผมมี skill X ก็คือนำการ์ดนี้จากบนมือนะผมเข้า soul ของ Shadow Shade บนสนามเรานะผมเมื่อ monster Shadow Shade ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตีนะครับผมได้รับ power 3,000 แล้วก็ penetrate แล้วก็ double attack ด้วยนะครับผมซาเดียโจจะได้รับ double attack ด้วยได้รับ penetrate ด้วยนะครับผมก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมสำหรับการโจมตีของซาเดียโจมันมี crit ตั้ง3 crit เนี่ยตัวหลักของเรานะอีซีก็คือเมื่อในระหว่าง turn นะผมของคู่แข่งถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul ถูกถอดลง drop zone นะผมนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดเข้าช่อง gauge และ heal หนึ่งแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยนะผมไม่ติดชื่อนะดีมีการ์ดนี้ใน soul เยอะโดนถอดไปหรือว่าเราถอดเองหรือว่าโดนตีหรือถอดอะไรเงี้ยมันขอแค่อยู่ใน turn อีกฝ่ายแล้วถูกถอด soul จากใน soul ลง drop zone นะโดนตีหรือว่าถอดจาก skill ก็ตามนะผมจะได้ชาร์จ heal จั่วนะผมดีนะอยู่ใน soul ต่อก็ดีถอดออกไปก็ดีนะผมใส่ไป4ใบเลยต่อไปครับเป็นตัวใหม่นะนักดนตรีแห่งภาพเงานะผมซีรีเอลยูโก้นะผม ใบนี้จากชุด SBT 07นะก็ชุดใหม่นะผมที่เพิ่งทำไปเป็นการ์ดสุ่มนะผมก็ใบนี้ก็มี skill ที่ดีนะผมเพราะว่ามี skill คือนำการ์ดนี้จากมือเข้า soul ของ Shadow Shade หนึ่งใบบนสนามนะผมเมื่อ Shadow Shade ที่มีการ์ดนี้ใน soul นะผมสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้สำเร็จนะผมจะถอด gauge คู่แข่งหนึ่งใบก็คือตัด gauge หนึ่งนั่นแหละ เมื่อการ์ดนี้อยู่ใน soul ถูกถอดออก drop zone ของ soul Shadow Shade นะผมทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะผมหรือว่านำการ์ดขึ้นมือนะผมไม่เกินหนึ่งใบนะ ก็คือว่าใบนี้เอาไปช่วยตัดเกมนะผมเวลาเราถอด soul ซันเอลโจเงี้ยเช่นตัว Re:B เนาะมันถอดทีละใบเนาะใบนี้ก็ตัด1 gauge ทีละครั้งไงถ้าสมมุติว่าเรามีใบนี้ใน soul 1ใบเนาะเราถอด soul จากซเอลโจ เอาจะได้เห็นภาพกันอันนี้อย่างนี้นะถอด soul เป็น1ใบนะครับผมถอด soul เป็น1ใบนะปึ๊บตัวนี้ skill จะทำงานนะผมตัดคู่แข่ง1ใบนะถ้าเราอยากจะใช้ตัดเกมแล้วก็เราต้องถอดทีละใบนะผมยิ่งถอดเยอะก็ยิ่งตัดเกมได้เยอะนะแต่ถ้าเราถอดทีเดียวมันก็ตัดแค่1 gauge นะเพราะว่ามันบอกว่าต่อครั้งที่ทำความเสียหายได้นะก็คือยิ่งถอดเยอะยิ่งตัด gauge เยอะนั่นเองนะผมสำหรับตัวนี้เยี่ยมนะผมใส่ไป4ใบเลยครับจาก SB7 ต่อไปครับเป็นการ์ดจาก FD ไฟอีกแล้วนะผมเป็นชุดพร้อมแข่งนะนี่เลยครับซูริเอลซีบรานะครับผมแอคนะครับผม Rebellion of the Shadow Shade นะครับผม Lion นี่ Shadow Lion Shadow Shade ดิเราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือนะครับผมเพื่อนำ Monster Shadow Shade ใน drop zone เราขึ้นมือนะครับผมทำงานทีละครั้งนะ มันเป็นเซต2หรือสูงกว่านะเอามาเป็นฐานของซาริเอลโจร่าง Re:B ก็ได้นะผมตี3 cri เลยนะหรือเอามาทิ้งมือหาซาริเอลโจก็ได้นะผมเพื่อมันตก drop ไง ใส่ไป3ใบเลยนะสำหรับซีบราตัวนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่าฝนตกนะช่วงนี้ น้ำท่วมระวังด้วยนะผมไม่ได้สัตว์กระต่อยต่อไปครับเป็นเวทมนต์บ้างนะผม monster เรามีแค่นี้นะผมมีน้อยมากเลย monster ของเราต่อไปครับเป็นเวทมนต์เลยนี่เลยครับ ฟิสิกา Buddyfight นะครับผมใบนี้ต้องใส่จริงๆนะผมใส่ไป3ใบถึง4ใบก็ได้นะถ้าเราอยากจะหาตัว buddy ของเราให้เจอนะผมก็ไม่ต้องพูดมากนะใบนี้เก่งนะผมได้ชาร์จ2 gauge แถมไซโรโจจะตีถึง5 cri ได้เลยนะผมสำหรับ turn แรกที่เราได้มันนะตี5 cri ถอด5ใบก็ทำ FTK ได้เลยนะผมสบายนะผมสำหรับตัวนี้ใส่ไป3ใบเลย ต่อไปครับเป็นการ์ดที่มาจากชุดเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับนี่เลยครับ SUT SP03 นะผมนี่เลยครับ Future Palette นะครับผม ไม่ต้องพูดมากนะใบนี้ก็พูดไปแล้วนะผมเพราะว่ามันใช้ได้เยอะนะหลายๆมาจะเห็น2ใบนี้บ่อยมากเลยครับ Future Buddyfight กับ Future Palette นะมันเก่งนะผมไม่ต่างกันครับตัวนี้เอามาใช้ยัด soul ของซาริโอโจนั่นเองเพราะว่ามันใส่1 gauge ยัด soul แถมได้จั่วด้วยนะผมแล้วก็มี skill คุ้มกันอีกนะกัน rest กันออกสนามกันอะไรเงี้ยมีบวก power defense อย่างละ5,000อีกซาริโอโจจะยืนหนามากแล้วก็แถมมี soul ให้ถอดอีกเยอะขึ้นนะผมแถมได้จั่วด้วยนะ แต่ deck ที่เป็น gauge นะเป็น gauge พอสมควรเลยแล้วค่อยไปใส่กันสี่ใบนะผมสำหรับตัวนี้ต่อไปครับการ์ดยัด soul อีกแล้วนะผม ไม่พลาดนะผมสำหรับตัวนี้ครับ Buddy Box นะผมไม่ใช่อันนี้ Buddy Option นะผม Buddy Box นั้นไม่ได้นะผมใส่ไม่ได้ใส่กับซาริโอโจไม่ได้นะ ทำไม่ได้นะครับแหม Buddy Option นะผมใส่ไป4ใบเหมือนกันนะผมเพราะว่าเอามาใส่แล้วก็กันใบด้วยนะกันใบแถมยัด soul ได้ด้วยนะผมแจก penetrate อีกนะถ้าทำได้นะผมมีแจก penetrate buddy ด้วยก็แล้วแต่เราจะใส่แบบไหนนะคุ้มนะผมซาริโอโจตี penetrate 3 cri ก็ไม่แย่นะผมถอด soul 7ไปหรือวันนี้ยัด soul เพิ่มจะได้ถอด soul ยิงอีกก็ได้นะผมใส่ไป4ใบเลยและต่อไปครับเป็นการ์ด main อีกใบหนึ่งนะผมนี่เลยฮะ Illusion in the Shade นะผมเป็นการ์ดจากชุดSUB 03เหมือนกันนะผมจากเหมือนกันกับตัวฐานที่เราบอกเมื่อกี้นะตัวนี้ก็เป็นการ์ดเซตที่ค่อนข้างจะจำเป็นมากๆนะผมต้องมีนะบอกไว้ต้องมี skill คือ Shadow Shade ทุกใบบนสนามจะไม่สามารถถูกถอด soul ไม่ใช่ดิ Shadow Shade ทุกใบบนสนามของเรา soul จะไม่ถูกถอดจากความสามารถการคู่แข่งนะผมการถอด soul นั่นแหละแล้วก็มี skill คือเมื่อเริ่มต้น turn เมื่อเริ่มต้น attack phase ของทั้งสองฝ่ายนะผมไม่ใช่สิเอาใหม่เมื่อเริ่มต้น attack phase ของเรานะผมเลือก monster Shadow Shade 1ใบบนสนามนะผมสามารถนำการ์ดบนสุดแล้วเข้า soul ของมัน1ใบนะผมไม่เกิน1ใบนะไม่เกิน1ใบจะศูนย์ก็ได้หรือเอา1ใบก็ได้แล้วแต่นะผมถ้าทำนะผมนำการ์ด1ใบจากใน soul น่ะกลับขึ้นมือได้นะผมเป็นการ์ดแบบเปลี่ยนนะผมเอาการ์ดบนกองการ์ดของเรายัด soul ของ Shadow Shade ของเรา1ใบนะแล้วเราสามารถเอาการ์ดใน soul ของ Shadow Shade ที่เราเอาใส่ soul น่ะเอาขึ้นมือได้1ใบเลยเราสามารถเลือกได้ ใบไหนที่จำเป็นอยู่ใน soul ก็เอาขึ้นมือได้เลยนะผมเอาเผื่อใช้ turn ต่อไปนะ เก่งมากนะผมสำหรับตัวนี้ใส่ไปถึง3ใบเลย3ใบหรือ4ใบก็ได้นะ3ก็ได้4ก็ได้เมื่อกี้พูดผิด ต่อไปครับเป็นนี่เลยครับจากชุด FD เหมือนกันนะ FD Fight หรือว่าเป็นพร้อมแข่งอีกใบนะผม The Shade นะผมรายการนี้ได้ถ้าเรามี Shadow Shade อยู่บนสนามนะผมนำการ์ดมาสู่เข้าช่อง gauge แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะผมแล้วก็นำการ์ดนี้เข้า soul ของ Shadow Shade หนึ่งใบบนสนามนะผม The Charge จั่วนะผมก็ยัด soul ด้วยนะโคตรเก่งโคตรคุ้มนะผมต่อไปครับเป็นนี่เลยครับเหมือนกันนะจากชุด FD นะก็บอกเลยว่าใครที่เล่น Shadow Shade ก็คือซื้อ FD ก็ได้นะผมคุ้มเลยนี่ฮะ FD เหมือนกันนะผม Trick or Trick นะผมเลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้นะผมหนึ่งก็คือนำเวทมนต์หนึ่งใบจากท่าน drop เราเข้า soul ของ Shadow Shade หนึ่งใบแล้วก็นำการนี้เข้า soul ไปด้วยนะผมได้ soul สองใบนะใบนี้กับหนึ่งใบใน drop นะเยี่ยมไปเลยปั๊มทีเดียว2ใบ EC ก็คือถอด soul 2ใบจากการ์ดหนึ่งใบบนสนามของเรานะผมเพื่อทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะผมและนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ของ Shadow Shade ได้ด้วยนะผมทำลายบอร์ดก็ได้เพิ่ม soul ก็ได้นะผมคุ้มมากครับ Trick or Trick ใส่ไป3ใบถึง4ใบนะอันนี้เราใส่4เลยนะและต่อไปครับการ์ดค้นหาของเรานะผมใบนี้ก็ต้องมีนะครับนี่ครับอยู่ในชุดของ SBT 07นะครับผม ก็ Shade Party Time นะครับผมจ่าย1 gauge พลังชีวิตหน่วยครับจ่ายน้อยมากนะผมแล้วก็สามารถนำ monster Shadow Shade ที่มีคำว่าโจนะผมบังคับเลยนะต้องมีคำว่าโจในชื่อการ์ดนะผมแล้วก็ Shadow Shade ที่มีเซตนะผม จากกองการ์ดเราไม่เกินอย่างละ1ใบนะครับผมขึ้นมือได้เลยแล้วสับกองการ์ดนะผมใบเดียวแลกมาถึง2ใบนะผมโคตรคุ้มเลยหาโจก็ได้หาเซตก็ได้นะผม โคตรดีใส่4ใบเลยนะผมมันจะเป็นทั้งสองแหละทั้งโจทั้งเซตนะผมต่อไปครับนี่เลยครับใส่เผื่อเข้ามานี่ครับ Little Light นะผมลำแสงน้อยๆนะครับผมนำ monster หนึ่งใบจากกองการ์ดเราครับเข้าสู่ช่อง gauge หรือว่าลง drop zone นะครับผมและสับกองการ์ดของเราและเราได้ heal หนึ่งหน่วยนั่นเองนะผมใช้แต่ละครั้งนะเอามา combo กับสิงโตนะผมก็ได้นะเพราะว่าเราจะได้หาเฉดได้ขึ้นนะสมมติว่าเรามีเบนี่กับสิงโตบนมือเนี่ยการันตีหาเซเรียโจดีบีได้เลยเพราะว่าเอาเบนี่เอาเซเรียโจดีบีลง drop zone นะผมแล้วก็ใช้สิงโตอ่ะหยิบมันขึ้นมือ ก็สบายนะผมแถมได้ heal ด้วยนะหรือจะเปลืองหรือแบบเราขาด gauge เงี้ยก็เอาการ์ดที่ไม่จำเป็นเข้า gauge แทนก็ได้นะผมได้ heal หนึ่งด้วยนะดีนะสำหรับใบนี้ไม่เป็นไร2ใบก็ขายมาได้อีกใบนะผมนี่ครับ Time ไม่ใช่ Time Seal อะไรล่ะอันนี้ Nice One นะครับผมจ่ายหนึ่ง gauge จุดการ์ด2ใบนะผมสามารถ magic อีก1ใบนะผมที่เราต้องใส่เข้าไปนะใบนี้ใส่2ใบหรือ3ใบก็ได้นะแต่เราใส่ไป2ใบเพราะละเดี๋ยวมันจะรกมือนะเพราะเรามาเล่นใบนี้แทนไงนี่เล่นใบนี้นะผมนี่เลยกำลังใจของเซฟิรอสนะผมใบนี้ใส่ไปถึง3ใบนะเพราะว่าเราค่อนข้างจะใช้เวทบ่อยนะผมใบนี้ก็ เปิด gauge ไอเปิดกอง2ใบนะผมขึ้นมา1ใบแล้วก็ลง gauge แล้วเป็นเคาน์เตอร์ด้วยนะผมขอแค่ใน turn นี้เราได้เวทมันก็พอนะผมก็เอามาเพิ่ม gauge ได้แหละนะเพราะว่า deck นี้เปลือง gauge นะอย่างที่บอกไปนะใส่ไป3ใบเลยเพิ่ม gauge ไม่พอก็ใบนี้ช่วยนะผมสำหรับ Recover Bell นะผมไปใส่ไป2ใบเลยนี่ Recover Bell ของเราใบนี้ก็เก่งมากๆนะผมแต่มันหายากนะเราใส่ไป2ใบใครที่มีเยอะก็ใส่เยอะก็ได้นะสำหรับตัวนี้มันคุ้มนะผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่จะบอกว่าความเสียหายครั้งต่อไปลดลงเหลือ0นะผมหรือว่าจะเป็นการ์ดที่เป็นเคาน์เตอร์ชาร์จ2 gauge นั่นเองนะผมคุ้มเลยนะผมแถมมี skill ที่เวลาอีกฝ่ายมี skill การ์ดที่บอกว่าให้ทิ้งมือเรานะผมเราสามารถจ่าย1หน่วยแล้วโชว์การ์ดนี้ให้ดูนะผมจะไม่ถูกทิ้งเลยนะครับมือของเราอย่างนี้คุ้มนะผมมี skill ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะผมแต่เราใส่ไปเพื่อชาร์จ gauge นั่นแหละหลักๆเลยนะ ใส่สีก็ใส่สีมีสีก็ใส่สีได้นะผมตัวนี้ ต่อไปครับ generic 3อันอีกแล้วนะผมสำหรับ Gate of the Sun หรือว่าพรแห่งสุริยันนะผมพรเทพนั่นเองนะผม <laughs> ง่ายๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็เคาน์เตอร์นะผมเลือกจากข้างล่างนี้นะผมจนจบ turn นี้พลังชีวิตของเราจะไม่รับความเสียหายจากความสามารถคู่แข่ง หรือเลือกการ์ดหนึ่งใบเบอร์สามนะผมจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกจะไม่สามารถถูกทำลายไม่ถูกออกสนามนะผมไม่ถูกนำกับกองการ์ดและอะไรเนี่ยแล้วก็ soul ไม่ถูกถอดอะไรกันเยอะมากเลยนะผมแล้วก็มี skill ที่คุ้มกันเยอะนะผมไม่ว่าจะเป็นการออกสนามนะผมก็หลักก็คือการทำลายกันใบกันอะไรเงี้ยก็ดีนะผมสำหรับตัวนี้การถอด soul ด้วยแต่หลักเราเอามาใส่เพื่อการยิงเลือดนั่นแหละเพราะว่าสเดียโจตัว Re:B เราไม่ได้มี skill เพื่อไว้กันยิงเลือดนะเราจะแพ้เพราะว่าโดนยิงเลือดนั่นแหละนะประเด็นของเราแล้วโดน penetrate อะไรเงี้ยตัวนี้ก็ใส่มาเพื่อคุ้มกันนะผม ก็ดีนะ ต่อไปครับเป็นนี่เลยครับ Buddy Box นั่นเอง อันนี้ของจริงแล้ว Buddy Box ไม่ได้ไว้ใช้ soul นะผมเอาไว้ใช้ป้องกันนะผมเวลาอีกฝ่ายตี wave มาเยอะก็ใช้ใบนี้ช่วยนะผมไม่ว่าจะเป็นการลด damage ครั้งต่อไปลง 3 หรือว่าจะเป็นตี4ครั้งขึ้นไปความเสียหายจากการโจมตีที่ไม่เข้าเรานะผมก็ทำได้นะผมเผื่อกัน wave ตีนั่นเอง และสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดของเรานะผมนี่ครับ Ryan T นั่นเองนะฮะหลายๆคนก็จะเบื่อหน้า Ryan T ที่เป็นแบบภาพเดิมนะผมเราใส่ใบนี้แทนนะผมนี่ครับ Mistress of Sister นะผม <laughs> Ryan T แหละนะใบนี้ไม่ต่างอะไรกันเลยนะผมมี skill ที่ถอด soul ก็ได้ลด damage ก็ได้แถมหลักๆก็คืออีกฝ่าย call monster ได้แค่3ใบนะผม call มากกว่านั้นไม่ได้นะผมเพราะว่า skill ของมันบอกไว้อย่างนั้นนะอีกฝ่าย call 3ใบหรือมากกว่านะผม turn นี้จะไม่สามารถ call monster ได้อีกนะผมโคตรเก่งนะผมสำหรับตัวนี้ใส่ไป1ใบพอแล้วขอแค่สุดๆแค่3ใบตึงมากและสุดท้ายของเราจริงๆแล้วนี่ครับ Flag Lost World นะครับผมเอามาใส่เพื่อกัน deck หมดนะผม <laughs> ไม่ได้เอามากันอะไรหรอกกัน deck หมดนะผมว่าถ้ามันยื้อนะก็ deck จะหมดง่ายนะมันชาร์จ gauge เยอะนะถ้าเล่นไปเล่นมาการ์ดจะยิง soul หมดเลยนะเอามาเผื่อ deck หมดนั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าเจอ deck ที่แบบปิดยากๆหน่อยก็เอามาติด Lost ก็ได้นะผมเผื่อเอา Lost deck มาเล่นเพื่อปิดเกมก็ได้นะผมใส่ไป1ใบพอละใครมีเยอะก็ใส่2ใบก็ได้นะแล้วแต่เดี๋ยวไปดูการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันก่อนนะครับผมไปกันเลยครับผมชู่ มาดูกันในคร่าวๆของ deck ของ Shadow Shade ซาเรียโจ Re:B กันนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการ FTK นะแล้วก็ต้องมีใบนี้ก่อนนะผมสำหรับตัวซาเรียโจ Re:B เป็นร่างของ buddy ของเรานั่นเองนะผมตัวนี้นะแกว่าเป็นตัวนี้นะผมจะได้เล่นง่ายขึ้นนะแล้วก็ใน soul ก็จะมีการ์ดใน soul ให้เยอะมากขึ้นก็คือยิ่ง soul เยอะก็ยิ่งเก่งนะผมแต่หลักๆเราก็ต้องมีใบนี้ก่อนนะอยู่ไหนเอ่ยใบนี้เลยนะผมที่การ Buddyfight นะผมนี่เราต้องใช้ใบนี้ไปก่อนนะผมเพื่อหาซาเรียโจนะนี่ฮะถ้าใช้แล้วก็อยู่ในช่อง buddy zone นะอย่างนี้นะผมสำหรับซาเรียโจตัวนี้แล้วก็มีการ์ดใน soul เพิ่มเติมนะผมสมมติว่านี่เป็นการ์ดใน soul แล้วกันนะสมมตินะนี่การ์ดใน soul นะ เยอะมากบอกเลยว่าแบบตึกนะครับผมก็ง่ายๆนะผมซาเรียโจ <laughs> ที่จริงทุกคนก็คงจะอ่านออกแล้วก็คงจะคิดได้ในหัวแล้วผมเพราะว่ามันแรงนะวันนี้บวก2 cri ให้ซาเรียโจนะเป็น5 cri นะผมตัวนี้นะมี3 cri ละ5 cri ตีไป5 cri นะผมแล้วก็ถอด soul จากมันนะผมเพราะว่ามันบอกว่าใช้ในช่วง attack phase นะถอด soul การ์ดนี้กี่ใบก็ได้นะผมถ้าถอดจะยิง1ตามจำนวนการ์ดที่ถอดนะผมอย่างสมมุติว่าเราถอดไป5ใบนะ1 2 3 4 5เราตีไป5ถอด5ใบก็ยิง5นะผมนี่แหละครับถอดไป5ยิง5เลยทีเดียวนะผมโป้งอีกฝ่ายเล่น Dragon Eye แล้วไงล่ะมีเลือดเท่าไหร่นะเลือด12เราตีไป5ถอดอีก7ก็ครบ12นะผมเป็น Dragon สวายได้ยังไงล่ะเราตีไป5เราถอดอีกเท่าไหร่15 ถอด15ใบยิงไป15แล้วผมบ้าไปแล้วใครทำมาขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหยิงไป15 damage ถอด15ใบตายพอดีเราตายพอดี <laughs> จะเล่นต่อยังไงก่อนนะ15ใบนี้จะยังไงเนี่ยโอ้โหเล่น turn เดียว15ใบอ่ะครับประมาณนี้นะผมสำหรับ ATK ของ deck นี้ง่ายๆนะผมแต่เราจะมี combo เพิ่มเติมนะผมไม่เรียกว่า combo เลยมันเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมนะผมจาก skill ที่มันทำนะอย่างเช่นใบนี้นะใบนี้เลยอย่างเช่นว่ามันบอกว่าถ้าการ์ดที่มีการ์ดที่อยู่ใน soul นะผมจะทำ damage สำเร็จนะอย่างเช่นว่ายิงเลือดอย่างเงี้ยสมมติว่าเราตีไป turn แรกนะเราตีไปโป้ง5 cri เราทำ damage สำเร็จละ skill ใบนี้นะเดี๋ยวออกมาให้ดูใบนี้ skill ของใบนี้นะนี่มันบอกตรงนี้เลยนะเมื่อ Shadow Shade ที่มีการ์ดที่อยู่ใน soul นะผมสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตอย่างสำเร็จนะผมตัด gauge หนึ่งใบเราตีไป5 cri ถือว่าทำความเสียหายสำเร็จแล้วนะผมตีไป5 cri ทำความเสียหายสำเร็จแล้วตัดอีกฝ่าย1 gauge นะผมตัดไป1ครั้งละตัด1 gauge เดี๋ยวนับก่อนสมมติว่าอีกฝ่ายมี gauge เยอะนะตัดไป1 gauge นะ1 gauge ละเราถอด soul อีกนะถ้าสมมุติว่าเรามีการ์ดนี้ใน soul 1ใบนะมีใบเดียวละมีหนึ่งใบนะตรงนี้เลยจะได้เห็นชัดนะมีการ์ดนี้ใน soul 1ใบนะผมเราถอดไป1ละน่ะตัดไป1ละจากการโจมตีนะเราถอด soul ทีละใบนะผมถอดไป1ใบตัดอีก1นะผมถอดอีก1ใบครับยิง1นะตัดอีก1นะผม ถอด soul ไปอีก1ใบครับยิงอีก1ครับตัดอีก1นะผม มันก็เป็นอย่างนี้เลยนะ loop จนกว่าเราจะถอด soul เท่าที่เราจะพอใจนะผมยิ่งอีกฝ่าย gauge เยอะเงี้ยเราก็ตัดเรื่อยๆนะผมสบายนะอีกฝ่ายก็ไม่มี gauge เล่นแน่ๆนะผม ถ้าสมมุติว่ามีใบนี้มากล่ะมีใบนี้สักใน soul สัก4ใบล่ะ <laughs> มี4ใบไปเลยนะผมโอ้โหอย่างเก่งผมว่ามัน skill ไม่ติดชื่อนะผมมันไม่ได้บอกว่าติดชื่ออะไรนะถ้าสมมุติว่าเรามีใบนี้ใน soul 4ใบนะเราตีไปโป้งตัดทีเดียว4 gauge เลยครับทำเสียหายสำเร็จนะ ยิงเลือดสำเร็จตัด4 gauge ไปเลยถ้าถอด soul อีก1ใบครับยิง1ครับยิง1อีกตัดอีก4นะผมว่ามันเรียกว่าอะไรไงตัด1 gauge 4ครั้งอะเพราะว่ามีใบนี้4ใบนะผมอัน1 2 3 4โอ้โหนี่แค่ยิงตี1ครั้งยิงถอดอีก1นะผมตัดไปถึง8ใบเลยก็อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัว deck Shadow Shade นี้ก็ตัดเกมแรงเหมือนเดิมนะผมไม่ใช่เหมือนเดิมแรงกว่าเดิมเยอะนะผมแถมมันก็อึดนะผม soul มันเยอะนะแล้วก็มี skill ที่ตัดเกมได้ด้วยนะผมถ้าสมมติว่าไปรอถอดใน turn อีกฝ่ายล่ะใบนี้ก็ดีนะผมถอดใน turn อีกฝ่ายใบนี้นะซิวานะผมจะสมมติว่าเล่นใน turn อีกฝ่ายก็ได้นะสองใบนี้ก็เล่นได้ดีนะผมในการ combo turn อีกฝ่ายนะสองใบนี้เลยซิวากับตัวของนักดนตรีนะผมฮูโก้นะยูโก้นะผมเพราะว่าใบนี้มันบอกว่าโดน มีการถ้าเราทำความเสียหายสำเร็จนะตัด gauge นะผมแล้วก็ใช้ใบนี้แล้วก็ถอดซีวาออกนะผมใน turn อีกฝ่ายนะเราได้ชาร์จ heal จั่วไม่พออีกฝ่ายโดนตัด gauge ด้วยนะผมเป็นไงล่ะปวดมากนะผมเราได้ฟาร์มอีกฝ่ายได้โดนตัดเกมนะผมแหม นี่มันบอกว่าต้องโทรถอดใน turn อีกฝ่ายนะ มันนี่มันใช้ช่วง attack phase นะอย่าลืมนะผมช่วงอื่นใช้ไม่ได้นะผมใช้ได้แค่ช่วง attack phase นะพอ attack phase ปุ๊บอีกฝ่ายจะทำอะไรสักอย่างนะเราถอดไปนี้ปุ๊บตัด gauge หนึ่งเราชาร์จ heal จั่วถอดอีกใบหนึ่งปุ๊บตัด gauge หนึ่งอีกชาร์จ heal จั่วนะผมมี4ใบก็ตัดถึง4เลยนะผมเป็นไงล่ะใช้ได้ใช้เวลา Shadow Shade สายนี้นะผมเวอร์วังมากนะผมหรือจะฟาร์มล็อกก็ได้นะผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวไปเล่นให้ดูดีกว่าว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่านะสักครู่นะขออนุญาต DCI ก่อนขออนุญาตแยกก่อนนะผมเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะติดเกินไปแต่ deck นี้ถ้าการ์ดติดก็ไม่ได้แย่อะไรนะเราหลักๆเราขอแค่หาโจก็ให้เจอก็พอนะผมถ้าหาโจไม่เจอก็ลำบากหน่อยนะสำหรับ deck นี้มันเล่นไม่ได้นะผมว่าตัวแบกมีแค่โจตัวเดียวนะจะยิ่งเป็นตัว TB ก็ยิ่งดีเลยนะผมก็ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่มั่นใจว่าจะได้เจอโจ Re:B หรือเปล่าเราก็ใส่ไปอื่นเพิ่มนะโจไปอื่นนะอย่างเช่นโจตัวที่ SUB 03อ่ะ ตัวกัน damage ก็ใส่ได้เพิ่มนะผมใส่ไปสัก3ใบก็ได้นะไม่เป็นฐานไม่พอก็สามารถเอามายืนบอร์ดได้ก่อนนะผมค่อยๆยิงไปแล้วก็ฟาร์มก็ได้นะผมมา มันปั๊ม soul ทีละใบอยู่แล้วไงอ่ะจั่วมาครับ1 2 3ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสเลียวโจของเรานะอะไรฮะมีแล้วขึ้นมือสบายแล้วผมใส่เยอะก็ยิ่งดีนะผมจั่วขึ้นมาครับต่อไปเราก็ชาร์จการ์ดที่คิดว่าไม่ได้ใช้นะอันนี้ไม่ได้ใช้แน่ๆช่างมันเรา ATK แล้วชาร์จจั่วไปนี่เป็นสาย ATK แล้วมีการ์ดขึ้นมือแล้วโอ้ไม่ได้ใช้เลยใช้ไปก่อนเลยครับผมไปนี้นี่ที่การ์ดวิธีไฟนะจุ๊บ ปัญหาอีกอย่างคือกลัวมันตกเกรดนะ <laughs> สำหรับตัวซาเรียวโจตัวนี้นะผมมันมีแค่ใบเดียวไงมันเหลือแค่ใส่แค่ใบเดียวตกเกรดนี่ลำบากเลยนะเหนื่อยแย่นะผมสำหรับซาเรียวโจตัวนี้ได้ขึ้นมือมาถ้าสังเกตนะผมเรามีตัวการ์ดฟาร์มนะแล้วก็ฟาร์มเพื่อหาฐานของมันให้เจอนะผมจ่ายแค่1 gauge จั่ว2ใบนะผมเนี่ยมาละเจอฐานละนี่เราก็ลงไปเลยครับซิวานะครับผมใช่ปะ ซิวาต่อไปเราก็สามารถลงสเลียวโจได้เลยนะครับสบายบือแล้วผมไปนะครับโป๊ะ2 gauge นะผม ดีจัดที่เหลือก็ตามน้ำนะผมยัด soul ไปกันใบนะผมทีละใบไป buddy box ไม่ใช่ buddy option นะผมยัดไปแล้วมี soul เพิ่มละมีทั้ง3 soul นะผมเราใช้ไปนี้อีกนะผมยัด soul ไปครับชาร์จจั่วเดอะเชดนะผมโอ้โหเข้า soul ไปอีกสบายอันนี้ครับที่ออทิกนะผมยัด soul ครับสักใบหนึ่งอะไรนี้ก็ได้ยัด soul ไป แค่นี้แหละ skill ของ activate เลยเราไม่เล่นอะไรมากนะผมแค่นี้แหละ activate เลย activate แล้วก็ skill ของ Shadow Shade นะผม Shadow Shade บอกว่าเวทมนต์หรือว่า monster ไม่เกิน2ใบนะผมรวมกันไม่เกิน2ใบนะใช่ปะรวมกันไม่เกิน2ใบนะผมใส่ไปใบเดียวก็พอนะผมแล้วแต่นะผมไม่เกิน2ใบก็คือ0ถึง2นะผม เราอยากจะเผื่อเก็บไว้เล่นหรือยังไงก็ได้นะผมเผื่อมีการ์ดหยิบไว้ขึ้นมือเล่นก็พวกการ์ดที่จะเป็นใน soul กับกินใน soul ก็มาใส่ก็ได้นะแล้วแต่เอาใส่1ใบหรือมากกว่านะผมก็ได้จั่วฮิวนะผมเป็นไงล่ะมาช้าไปนิดนะเราอ่ะแค่นี้ก็สบายนะผมเราตีไป5 cri นะเพราะว่านี้บวก2นะ5 cri ถอด soul 5ใบ1 2 3 4 5จบถอด5ใบ ATK สบายนะผมเห็นปะเล่นง่ายมากเลยนะผมยิ่งถ้ามีการ์ดเซตอยู่ก็ง่ายกว่าเดิมนะผมมีการ์ดเซตอยู่ก็คือเรามันไปสุดเข้า soul อีกโป๊ะหาการ์ดใน soul มาเล่นต่อก็ได้นะผมหยิบการ์ดเซตมาเล่นต่อก็ได้เผื่อ turn ต่อไปอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะผมยิ่งมีการ์ดเซตเยอะนะเราก็สามารถยัด soul เพิ่มเรื่อยๆได้นะผมอย่างเช่นมีการ์ดเซต2ใบเนาะยัด soul เอาการ์ดขึ้นมือยัด soul เอาการ์ดขึ้นมืออะไรเงี้ยนี่นะผม ปกติเราก็จะสามารถเอาการ์ดเนี่ยถ้าสมมุติว่าโชคดีนะครับผมเราจะเอาการ์ดนี้ขึ้นมือนะผมบ่อยๆนะ loop นะผมสองใบนี้นะพวกนี้ก็ได้นะหรือเป็นลอสก็ได้นะผมถ้าลอสอยู่ใน soul มันนะมันหยิบลอสจากใน soul ได้นะผม Shadow Shade ตัวนี้นะผมถ้าสมมติว่าเรา top กองเป็นลอสเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาลอสนี้ขึ้นมือได้เลยเห็นปะ skill ของไอ้ตัวนี้มันเก่งนะผมที่เราจะมา loop อย่างนี้เราก็ทำได้นะผมอย่าเช่นอันนี้ตก drop นะสมมติว่าอันนี้ตก drop นะเราสามารถใช้ skill ของ Shadow Shade ตัวนี้นะผมในตอนเริ่ม phase นะเอาเป็นนี้เข้าไปแค่นี้ก็ได้ buff แล้วนะผม buff กันเนาะแต่ถ้าเราสมมติว่าเราอยากจะจั่วนะ gauge เหลืออะไรอยากจะจั่วแล้วใช้ใบนี้นะผม skill ตอนเริ่ม phase เหมือนกันนะปึ๊บเข้าไปแล้วก็หยิบใบนี้ขึ้นมือนะผมแล้วเราค่อยจ่าย1 gauge แล้วก็ยัด soul ใหม่ได้จั่ว1ใบด้วยอันนี้ก็แล้วแต่นะผมประมาณนี้นะสำหรับการเล่นของมันมีพวกนี้ก็มาเผื่อช่วยในการเล่นกันนะอย่างเช่นใบนี้ก็ combo กันได้ดีนะผมมันเป็นเคาน์เตอร์ไงอย่างที่บอกนะผมเรามีอันนี้ปาไปบวกชาร์จ2 gauge เนาะปึ๊บไป อย่างนี้แล้วปานี้ต่อนะผมเปิดอีก2นะผมหยิบขึ้นมือสักใบหนึ่ง ขึ้นมือสักใบหนึ่งลง gauge ไปอันนี้พอ skill ของโจมันทำงานนะผมตอนเริ่ม battle phase นะสมมตินะแล้วก็เอาสักใบหนึ่งที่อยากจะใช้ขึ้นเข้า soul มันได้นะผมเผื่อไว้ก่อนนะสักใบหนึ่งหรือเอารวมกันก็ได้นะผมมันบอกว่ารวมกันไม่เกิน2ใบนะอย่าละใบไปนะแล้วก็เลือกสักใบหนึ่งนะผมอย่างเช่นเลือกเป็นใบนี้ก็น่าจะเป็นกว่านะถ้าสมมติว่าเรามีการ counter turn ต่อไปอยู่แล้วนะแต่ถ้าไม่จำเป็นจะเป็นใบนี้เรามีนี้ละเรามีเราเล่นทีละเราก็ใช้ใบนี้ยาโซไปนะผมจาก skill ของอันนี้ก่อนนะทำ skill ของใบนี้ก่อนนะผมย้ำนะตอนเริ่มได้ phase นะใบนี้ก่อนแล้วค่อยจั่วการ์ดหนึ่งใบนะผมปึ๊บ มี skill ของนี้ต่อนะผมค่อยเอาการ์ดบนสุดเข้า soul นะผมแล้วค่อยหยิบการ์ดที่เราอยากจะใช้ขึ้นมือนะผมอย่างเช่นใบนี้ขึ้นมือเลยอย่างนี้เอาอีกใบหนึ่งครับปึ๊บเข้าไปนะผมแล้วก็หยิบการ์ดที่ใช้ขึ้นมือนะผมสักใบหนึ่งอันนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วค่อยปึ๊บเข้าไปใหม่แล้วผมจัดหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบนะผมอย่างนี้ก็เล่นได้ละพอถึง turn อีกฝ่ายปุ๊บแล้วก็ปาเราเล่นทีสักครั้งหนึ่งนะอีกฝ่ายลงมอนนะไม่เกิน3ใบแล้วก็เราสามารถใช้นี้เพิ่มได้ในการฟาร์ม turn ไปก็ได้นะผม turn อีกฝ่ายก็ฟาร์มได้นะ แค่นี้ก็สบายนะผมรอเอฟเฟกอีกฝ่ายก็เอาเข้า soul ใหม่นะผมเข้า soul แล้วก็เป็นนี้รอ turn ไปแล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่นะรอ turn เราก็หยิบขึ้นมาใหม่ถอด soul ใน turn อีกฝ่ายก็ได้นะผมในการตัดเกมเช่นถ้ามีตัวนี้อยู่นะผมฮิวโก้นะผมตัดเกมได้นะผมมีซีวาถอดมีซีวาอยู่ถ้าถอด soul ใน turn ฝ่ายก็ได้ชาร์จจั่วเพิ่มนะผมถอดตัวมันเองนะประมาณนี้นะผมสำหรับตัว Shadow Shade นะเล่นง่ายนะผมขอแค่เราหาโจเจอแค่นั้นก็สบายละนะง่ายๆนะผมสำหรับตัวนี้นะสำหรับ deck มันนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิป list อันนี้ก็เป็นการเล่นนะผมเบื้องต้นนะกับ combo คร่าวๆถ้าใครมี combo เพิ่มเติมแล้วก็บอกได้นะผมสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวไปดู list รวมๆกันนะผมกับการเพิ่มเติมนะไป ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ list รวมของ Shadow Shade Re:B ของเรานั่นเองนะผมก็อย่างที่เล่นไปให้ดูเมื่อกี้นะผมมันก็เล่นได้นะไม่แย่นะผมไม่ว่าจะเป็น FCK หรือว่าจะเป็นสายฟาร์มร้อยก็ได้นะผมไม่แย่เลยสักอย่างนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มกันได้ดีนะผม soul เยอะนะแถมมีพรเทพในการกัน damage ที่จะโดนยิงเข้ามานั่นเอง แล้วก็มีการถอด soul ยิงของ Shadow Shade นะผมสเตียโจตัว DB นะผมก็มีการยัด soul มากมายนะผมแต่การยัด soul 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 เยอะเลยนะผมยัด soul เต็มไปหมดเลยนะผมก็ช่วยยัด soul ได้ดีนะผมตัว skill ของมันก็ยัด soul ได้ดีนะผมแถมการ์ดก็ช่วยยัด soul ได้ดีเลยนะผมมีการฟาร์มจากเวทมนต์ต่างๆนะผมก็ช่วยฟาร์มให้เล่นง่ายนะปกติเล่นนี่จะเปลือง gauge อยู่แล้วนะถ้าที่เล่นดูนะก็ค่อนข้างจะต้องลุ้นว่า gauge จะพอเล่นหรือเปล่านะแต่ถ้าได้เล่นดูหลายรอบก็ไม่แย่นะผมก็เล่นได้ดีนะผมเพราะว่ามันให้ยัด soul ง่ายๆอยู่แล้วนะยิงตีไปสัก5 cri อย่างที่เล่นไปเมื่อกี้นะผมตีไป5 cri จาก skill ของจากอันนี้3 cri เนาะแล้วก็ของอันนี้บวกอีก2 cri ก็เป็น5 cri ถอด soul 5ใบก็จบนะผมแค่นั้นจบเลยนะหรือจะเป็นรอถอด soul แต่ที่เล่นเมื่อกี้ก็ถอด soul เทดิฝ่ายเพื่อตัดเกมก็ได้นะตัวนี้นะก็พังนะผมบอกเลยถ้าตัวเล่นอย่างนั้นนะผมก็มีการแนะนำอีกเพิ่มเติมอีก4ใบนะผมสำหรับใครที่จะเล่นสายฟาร์มก็ได้นะจะเป็นของเมดิซูก็ได้นะผมถ้าใครจะเล่นสายฟาร์มช่วยนะมาหาการ์ดเวทเนี้ยมาจะได้เล่นในการ์ดเวทมากมายนะผมเมดิซูก็ดีนะร่าง DB นี้เพราะว่า skill ของมันก็คือหากเรามีเวทมนต์ในช่อง drop นะผมใช้การ์ดนี้ลง2นะผมเห็นปะผมมันก็เก่งเลยนะผมสำหรับเมดิซูตัวนี้ skill ก็คือปาฏิหาริย์ไร้ที่สิ้นสุดนะผมเมื่อการ์ดนี้เข้าสนามดูใบบนสุดเรา5ใบนะผมเราเวทมนต์ไม่เกิน2ใบ จากที่ดูเรื่องขึ้นมือนะผมและก็ที่เหลือวางไว้ใต้กองนะผมทีละครั้งนะจากแค่2 gauge นะผมลงมาเปิด5หาไว้บน2ใบขึ้นมือได้เลยนะวันนี้สูตัวนี้เก่งมากนะผมสำหรับตัวนี้หรือไม่จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะผมสำหรับตัวการเซตของกาก้านะผมวงแหวนแห่งมังกรเทพนะผมหลักๆก็คือมาติดเพื่อหยิบการ์ดเวทจาก drop zone ขึ้นมาเล่นใหม่นั่นเองนะผมหรือจะเป็นการ์ดช่วยฟาร์มนะผม No Pain No Game ก็ได้นะผมจ่าย2 gauge จั่วการ์ด2ใบทิ้งการ์ดมืออีก1ใบนะผมหรือจะเป็นการ์ดนี่นะผมสำหรับ Holy Magic นะผมที่ใครอยากจะใช้ก็คือเอามาวนกองนั่นแหละนะเผื่อ deck หมดหรือว่ามาฟาร์มก็ได้นะชาร์จจั่วยิงเลือดก็ได้นะผมช่วยยิงนะสำหรับใครที่อยากเล่นสายของการ์ดเวทให้มากขึ้นนะผมก็จะถอดพวกการ์ดที่แบบยังไงการ์ดจะ soul เพิ่มเติมถอดออกนิดหน่อยนะเป็นอย่างละ3แทนนะผม3 3 3อะไรเงี้ยก็ใส่พวกการ์ดเวทให้เยอะขึ้นจะได้ช่วยทาง Holy Magic ช่วยฟาร์มได้มากขึ้นนะติดล็อตเพิ่มอีกสักใบนะเป็น2ใบก็ได้นะผมช่วยฟาร์มแล้วก็ยิงเลือดก็ได้แรงเหมือนเดิมนะผมสำหรับ deck นี้ประมาณนี้นะผมสำหรับการ์ดที่เพิ่มเติมนะผม เพิ่มเติมให้แล้วก็ list รวมๆก็ประมาณนี้นะผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันต่อไปนะผมแล้วก็จะทำคลิปอื่นๆรอมาเรื่อยๆนะผมก็สำหรับคลิปแมทก็อย่างที่ว่านะผมคลิปแมทยังไม่มีเวลาทำนะผมเพราะว่ามันไม่มีเวลาถ่ายคลิปแมทนะไม่รู้จะเล่นกับใครนะผมเพราะว่าเราต่างอยู่กันหลายที่นะผมอยู่ห่างไกลกันเหลือเกินนะผมเล่นกันยากนะผมเล่นออนไลน์ก็ลำบากนะฝนตกช่วงนี้นะมันเน็ตมันหน่วงนะมันกระตุกนะผมก็ทำให้เสียอรรถรสในการเล่นนะผมก็ไว้รอนะผมรอต่อไปนะผมว่าจะเป็นแนวทางไหนนะจะเป็นการไลฟ์เล่นหรือว่าจะเป็นการเล่นแบบแมทให้ดูก็แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงนะก็ติดตามต่อไปนะผมขอบคุณครับโอ้โหลาเลยกว่ามานะผมไปไหนดีรอแล้วกันโอ้โห